สลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้น้องมีสิ่งดีๆมาแนะนำสำหรับคนที่ท้องผูกหรือคนที่มีหน้าท้องนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Balance F Fiber นะ เจ้าตัวนี้นะคะ น้องบอกเลยว่าเป็นดีท็อกที่ดีที่สุดเท่าที่น้องทานมานะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายยากมากแล้วแบบถ่ายไม่ตรงเวลาที่สำคัญคือไม่ชอบทานผักนะคะ แล้วเจ้าตัวนี้นะก็คือตอบโจทย์น้องมากๆเลย คือทานไปแก้วเดียวนะคะ ตื่นมาคือรู้เรื่องเลยนะ เจ้าตัวนี้แล้วมีรสชาติดีมากๆ ไม่มีกลิ่นแล้วไม่มี รสขมอะไรแบบนี้จากผักเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะน้องบอกเลยว่าคนที่ท้องผูกหรือถ่ายยากอะไรอะต้องลองนะคะ เพราะน้องลองก็จะหมดกล่องแล้วนะคะ ก็คือถ้าหมดรอบนี้ก็คือจะสั่งใหม่แน่นอนนะคะ เจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ ตื่นมารู้เรื่องค่ะ
Balance F ไฟเบอร์ดีท็อกขับสารพิษสะสม สร้างภูมิคุ้มกัน ลดพุง ลดน้ำหนัก ถ่ายง่าย แก้ท้องผูก ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.รีวิวจากผู้ใช้จริงทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
เป็นดีท็อกที่แซมชอบมากหนึ่งคือทานแล้วนะคะไม่ปวดบิดนะคะทำให้เราขับถ่ายนั้นแบบว่าคล่องขึ้นแล้วก็สบายนะคะ
ตัวนี้จะช่วยเรื่องพุงยุบขับถ่ายดี ตัวนี้จะช่วยล้างสารพิษในลำไส้สามารถขับออกมาได้ทางเหงื่อได้เลย ทานง่ายเพียงชงละลายน้ำก่อนนอนแบบนี้เลยนะคะ
พอเราถ่ายไปปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าพุงเรายุบลง
รู้สึกว่าของที่เรากินไปเมื่อคืนเนี่ยออกไปหมดเลยละค่ะทุกคน และผิวพรรณก็ยังสดใสขึ้นอีกด้วยนะคะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ 2 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง